ลาบหมูบดครับพี่น้อง ได้หมูบดมาหน่อยหนึงครับผม เดี๋ยวมาลาบสู่กินพี่น้อง สุกเรียบร้อยแล้วครับล้วน ผักครับมีหน่อยหนึงนี่ครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดต้นหอม ครับเทลงไปเลยครับผม ของมีหยังมากไหม นี่นะครับข้าวคั่ว พริกป่นครับผม คนให้เข้ากันพี่น้อง ปลาแดกหน่อยหนึงบัดนี้ คั่วหน่อยหนึง พริกป่นพี่น้อง ขาดบ่ได้คือนี่ น้ำปลาแดกพี่น้องนี่ ตัวละ20 บาทพี่น้องแซ่บๆเลย นี่กับผงนัวพี่น้องใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย เอาเขาเลยเขาเลย เรียบร้อยพี่น้องไปกินกันมาเนี่ย สวัสดีครับผม กลับมาพ้อกันนี่คือเก่าเนาะครับเนาะ วันนี้สิพามากินพี่น้องนี่ ลาบหมูบดพี่น้อง ลาบหมูบด ผักกะมีนี่ ผักเกษตรหน่อยหนึงพี่น้อง นี่ยอดผักเกษตรกับ ลูกโดดนี่ครับ ก็ <coughs> ตะไคร้ เอาบ่ต้องมีหยังมากมายบ่ต้องเว้าหลายพี่น้องหิวข้าว คือเก่าพี่น้องนี่ ขอโทษขออภัยสำหรับพี่น้องเพิ่นบ่กินแนวแก่ข้าวนะครับเด้อ ข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องนี่ฮ้อนๆเลยนี่ใหม่ๆเลย เอา คือเก่าน่ะพี่น้องเขาเบิ่งกับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อ มุมเก่าตลอดเวลาพี่น้อง โอ้เขาฮ้อนเลย ถ่ายข้างนอกโอ้มัน เสียงลมเสียง รถแล่นฝุ่นแมงวันหลายมันย้อนแสงเนี่ยเอานี่แหละครับ บ่ต้องเว้าหลายแซ่บๆกันครับพี่น้อง โอ้เขาฮ้อนพี่น้อง พออีกหน่อย ลาบหมูบดพี่น้อง สดอร่อยพี่น้องมัน ใส่ มือใส่คำขอมันบ่ถนัดปานใด ของเนาะ ขอเป็นตังพี่น้อง ลาบหมูบดสูตรร้อยเอ็ด ใส่ปลาแดกเลยพี่น้อง ใส่ปลาแดกใส่ ข่าตะไคร้แต่มันนี้บ่มีตะไคร้มีแต่ข่า สุกรสแล้วก็ ผงนัวแป้งนัวผงชูรส ข้าวคั่ว ตะไคร้ใบมะกรูดพี่น้อง สดรสพี่น้อง เติมนิดหน่อยพี่น้อง บ่เติมมันกินของบ่แซ่บ โอ้ ตรวจจัดเล่นเจอ ขอเป็นตังพี่น้องเอ้ยขอเนาะ หยุดมือ ตรงน้ำมันหมูมาท่า เฮ็ดเองครับพี่น้องมื้อนี้ ซื้อมันกินไรก็โอ้ เฮ็ดเข้มเฮ็ดจืดเฮ็ดจางกัน เฮาเฮ็ดเอง ใส่ผงชูรสหลายๆมันก็แซ่บคือว่ามันบ่พี่น้อง เฮ็ดจืดๆไว้ก่อนนะ ซื้อร้านเพิ่นน่ะจะโอ้ยเข้มจะรอก็มี รอปันกลิ้งหน่อยพี่น้องเอ้ย <laughs> ขอโทษขอไปนะครับเด้อ เอาติดมือ เอาคลิปนี้ก็ไว้สักนิดครับก็ได้พี่น้องเด้อ ทางยาวบ่ได้โทรศัพท์บ่ดีครับพี่น้อง ผิดประการใดก็ คอมเมนต์มาในช่องผมด้วยครับเด้อ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม